สวรรค์บ้านนายามเย็น สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นความสุขแบบง่ายๆ แถวบ้านผมเองที่ตำบลป่าไผ่ อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ครับ สวรรค์บ้านนายามเย็น สัมผัสบรรยากาศยามเย็นที่มีท้องฟ้าสวยงามที่สุดครับ ท่านผู้ชมจะได้เห็นวิถีของชาวบ้านที่เป็นคนธรรมดามากครับ คือแทบจะหาเช้ากินค่ำ แต่ก็มีความสุขที่ผมคิดว่าไม่ธรรมดาครับ มาชมสภาพหมู่บ้านท้องทุ่ง ความสุขความสนุกสนานแบบเด็กๆ
ไปเลยจะลุงจะชนเต้า
คือช่วงนี้เป็นหน้าร้อนครับ ถ้าไม่เปิดแอร์ก็อยู่ไม่ได้ คืออากาศร้อนมาก ก็อยู่ในห้องแอร์ทั้งวัน พอตกตอนเย็นลูกชายก็จะรบเร้าให้ออกมาปั่นจักรยาน
ไปเนอะไปเนอะลุงชนนะ
เพื่อที่จะได้ผ่อนคลาย ได้อยู่กับท้องทุ่งและอากาศเย็นสบายครับ
เข้าตรงนี้สมพงษ์สมพงษ์ไม่รอลุงเลยสมพงษ์สมพงษ์อย่าเลี้ยวกันเกาะกลุ่มกันไปนะอ่ะไปแฟดไปแฟดไปสมพงษ์มาทางนี้ก็อย่าไปริมไปข้างหน้าไงสมพงษ์เราไปโน่นมันทะลุไหมมันทะลุไปทางโน้นไหมเอออย่างเงี้ยสวยเอออย่างเงี้ย
บริเวณสองข้างทางนี้จะเป็นสวนดอกไม้นะครับ คือมีอาชีพปลูกดอกไม้ขายกันนะครับ อากาศดีครับ แดดร่มลมตกนะ
เอาไปถ่ายทุ่งไหมลงทุ่งไหม ปะโปงอย่าเพิ่งไป รอลุงก่อนอ่ะไปเลยไปเลยไปเลย เออเนี่ยเนี่ยเอาตรงเนี้ยตรงเนี้ยสวย เอออย่างเงี้ยสวย เอออย่างเงี้ยสวยให้แฟดอยู่ตรงกลาง
ยืนอยู่ตรงกลางตอยอยู่ขวาที่อยู่ซ้าย
อ่ะเบนมาวนตรงนี้ไหมตรงลานเนี่ยผมบอก แล้วปั่นตรงลานนี่เล่นไหม
ยืนอยู่ตรงกลางตอยอยู่ขวา
เดี๋ยวตรงลานนี่ ขี่เล่นตรงลานนี่ ดูว่าแฝดฟังไม่รู้เรื่องนั่นน่ะ มันไม่รู้เรื่องนั่นน่ะ มามามา
อะไรแล้วดิ
เออนั่นแหละ ก็เล่นบริเวณนี้ก็ไม่ต้องกลัวล้มและเจ็บนะเพราะมีหญ้าอยู่ข้างล่างนะ โอ้ตรงโน้นสวยพระอาทิตย์กำลังลง แฝดไปอีกทาง
ดูท้องฟ้าสิครับ
แฝดไปอีกทาง ดูอ่ะดูอ่ะ มาอยู่ตรงนั้น เอา เอาเข้าไป ไม่ได้ละ
เออสวย
ดูท้องฟ้าสิครับสวยมากครับ
สวยมาก
อืม
สวยมากแต่กระลุง
สวยมาก สวยมากสวยมากสวยมาก
แค่นี้ก็มีความสุขแล้วนะยามเย็นมาเห็นบรรยากาศแบบนี้ก็สุดยอดครับ
เนี่ยเขาสูบน้ำด้วย
เป็นธรรมชาติ
ฮะ
เป็นธรรมชาติ
ขี่ไปตรงนี้ไหม ขี่ไปตรงนี้ไหม ขี่ไป ขี่ไปตรงนี้ดิ เข้าไปตรงนี้ที่สมอง
เออตรงนั้นมันมีอะไรวะ
ขี่เข้าไป อ่ะขี่เข้าไปเข้าไป
เข้าไปฟังเสียงน้ำไหลหน่อยครับ
ไปเลยผ่านไปเลยผ่านน้ำไปเลย สมพงษ์ถ้าไม่ได้กลับมา ปั่นทั้งสามคนกลับมา
สวยไหม
โอ้สวยมาก
ช่วงเวลาเย็นๆถ้าได้ออกกำลังกายเสียบ้างกลางคืนก็จะหลับสบายครับ ไปค่อยๆไปค่อยๆปั่นอย่าเร็วสมพงษ์ ปั่นแบบสบายๆไง เดี๋ยวไปทางโน้น สมพงษ์ เดี๋ยวไปตรงปากซอย ให้แฟนมันรอก่อน ให้พวกนั้นรอก่อน หรือว่าจะกลับแล้วมันจะกลับแล้วมั้ง แฟนมา ระวังระวังรถมา ไปถึงแค่ร้านค้านะสมพงษ์ เข้าไปดิเข้าไปดิ
เข้าไปเข้าไป
ถ้าไปถึงบ้านคนให้หยุดนะ มีบ้านคนอยู่ เรามีบ้านคนอยู่ ตรงเนี้ยสมพงษ์ จอดตรงนี้ มาตรงนี้ จอดตรงนี้
ไอ้เหี้ยกูรู้คนเลยไหม ไอ้กูมามาดิเห็นเลยนะ
ฮะ
จับฟังนี่ ก็มาหาบ้าน สปีดรันเลยนะ ไอ้เหี้ยกูรู้คนเลยไหม แล้วจ้ะ เอ้ยมีหลุมนะน้องระวัง
มีขยะ ไปไม่ได้สมพงษ์ ไปได้เหรอ มีขยะ แฟนไปได้เหรอ ตรงริมนะ เห็นไหมล้มนะ ช่วยดิช่วยน้องดิ ไปพอละขึ้นมา
ไม่ต้องเราไม่ต้องดูนะ
นั่นก็เดี๋ยวก็เป็นลม นั่น
เดี๋ยว
เขาเก่งไหม
เดี๋ยวพี่จะปัดขึ้น
ลูกนี่ไปทำอย่างนั้นทำไม
ไอ้ประการพวกแกงอ่ะ นี่เนาะ เอานะ ไม่เล่นด้วย เลยละ
ไปกลับ เข้าบ้านลูก
เรารู้
เข้าบ้าน
หลับหัว ไอ้กา อาการนั่นแหละ
ไป เอาเอาไปเก็บสมอง
อาการนั่นแหละ
ไป เอาเอาไปเก็บสมอง เอาไปเก็บลูก
นี่ก็คือความสุขเล็กๆนะครับแต่ก็มีความหมายที่ยิ่งใหญ่มากครับ
อืมไอ้ก้อนของกระคือนี่
ทำรายการน้องยิ้ม เปล่า ใจเอ๋
ลูกไปปิดประตูลูกเดี๋ยวเปิดให้เขาในร้าน
ไปเร็วๆปิดประตูด้วยลูก
คืนนี้เด็กๆคงจะนอนหลับกันอย่างสุขสบาย ด้วยความอ่อนเพลียและมีความสุขครับ